ขอความสุขความสงบและความร่มเย็นทั้งหลาย จงบังเกิดมีแด่พุทธบริษัทผู้ใฝ่ธรรมทุกท่าน สถานที่ตรงนี้เป็นทางผ่านของหุบสวรรค์ หรือหุบสะเดาะเคราะห์ ที่ตรงนี้เป็นเวลานานแล้ว ยี่สิบสามสิบ ปีก่อน ถ้าหลวงพ่อเดินผ่านมาก็จะได้ยินเสียงคนคุยกัน แต่เราฟังไม่ออกบ้าง ฟังออกบ้าง บางครั้งก็มีได้ยินเสียงว่ากราบนิมนต์พระคุณเจ้า ที่เคารพ กราบนิมนต์พระคุณเจ้าที่เคารพ สองสามครั้งแบบนี้ แล้วประจวบเหมาะกับแถวนี้ก็จะมีเสียงนก ร้องปะปนไปกับเสียง บางครั้งมีเสียงดนตรีตรงนี้ มีญาติโยมท่านสาธุชนมีศรัทธาความเลื่อมใสแล้วก็เอา ผ้าสีต่างๆมามัดให้ ถือเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์อันหนึ่งที่เราทุกคนเดินผ่าน หลวงพ่อก็เลยถือว่าการเดินผ่านมาทางนี้ เมื่อใกล้จะถึงตรงนี้แล้วก็หยุดการคุยกัน แล้วทุกคันก็ทุกคนทุกท่านที่มาผ่านตรงนี้แล้วก็จะภาวนา ถ้าจิตเราสงบสะอาดเบาสว่างก็หลวงพ่อก็อนุญาตให้เดินผ่านทะลุไปฝั่งโน้น เพื่อความเป็นสิริมงคลของเอ่อ ตัวเองแล้วก็เป็นสิริมงคลต่อสถานที่ ธรรมอันศักดิ์สิทธิ์ หลวงพ่อเรียกหุบนี้ว่าเป็นหุบสวรรค์ หรือเรียกตามที่คนมาสวดมนต์ไหว้พระแล้วก็จะสมความปรารถนาได้ดังใจนึก หลวงพ่อก็เรียกอีกหนึ่งว่า เป็นหุบสำหรับที่สะเดาะเคราะห์และก็เพิ่มบารมีให้กับ พวกเราเองทุกคน ดังนั้นญาติโยมพุทธบริษัททั้งหลายบนความสงบลึกลับนั้น มีสิ่งลึกลับอัศจรรย์อยู่ในท่ามกลางความเงียบสงบของธรรมชาติที่มีอยู่ในตัวของมันเองโดยธรรมชาตินั่นเอง โดยเฉพาะอย่างยิ่งความสงบในจิตก็เป็นพลังมหาศาลภายในจิตอยู่แล้ว ยิ่งมีธรรมชาติกำกับ แล้วแถวนี้มักจะมีเสียงนกร้อง สนั่นหวั่นไหวตลอดเวลา ถ้ามีเรามานั่งอยู่ที่นี่ นกก็คงจะพูดกันว่ามีคนอยู่หรือมี พวก สัตว์ชนิดใดชนิดหนึ่งอยู่ นกก็เลยร้องบอกกันไป เมื่อรู้ว่าเป็นพระมาแล้วเขาก็จะเงียบไปเองโดยธรรมชาติ เพราะฉะนั้นญาติโยมนักปฏิบัติธรรมทั้งหลายชีวิตเราบางครั้งนั้น อยู่กับโลกนี้มันวุ่นวายมาก แล้วเราก็ไปเสาะแสวงหาธรรมชาติ โดยธรรมชาติของจิตเมื่อมีธรรมชาติอยู่ในจิตอย่างสงบเรียบแล้ว เมื่อเข้ามาสู่ป่าแล้วก็จะเกิดความสงบเอง ดังนั้นญาติโยมที่ขึ้นมาถึงบนเขา หุบสวรรค์นี้ทุกคนมักจะมีความสงบกำกับตัวเองอยู่ตลอดเวลา ความเจริญงอกงามในธรรมของพระผู้มีพระภาคเจ้านั้น ย่อมเจริญขึ้นย่อมมีขึ้นเกิดจากความสงบ อันเกิดจากความสงบ ในพระพุทธศาสนาขององค์สมเด็จพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้านั้น เมื่อพระสงฆ์หมู่ใหญ่ที่จะเสาะแสวงหาธรรมก็มักจะจาริกไปหาสถานที่สงบกับป่าธรรมชาตินี้ ป่าธรรมชาตินี้เองคือแหล่งเพาะบ่มจิตของ มนุษย์ที่วุ่นวายสับสน แหล่งธรรมชาตินี้เองเป็นแหล่งเพาะบ่มสำหรับความเป็นธรรมชาติของจิตมนุษย์ทุกคน จิตของพวกเราทุกคนกินความนึกคิด กินอารมณ์ที่ถูกกระทบจากหูบ้างจากตาบ้างจากความนึกคิดบ้าง เมื่อเราไม่มีสติรู้ตัวทั่วพร้อมไม่สติไม่มีสติรู้เท่าทัน กันไม่ได้แก้ไม่ตกยกจิตออกจากความวุ่นวายไม่ได้จิตของเราก็จะหมกมุ่นอยู่แต่กับปัญหาคือความคิด จะหมกมุ่นอยู่กับปัญหาคือความทุกข์ ดังนั้นเราจึงต้องเสาะแสวงหาความสงบภายในจิต เมื่อจิตของเรามีความสงบเป็นที่ตั้งมีความสงบเป็นเครื่องอยู่แล้วนั่นคือ บุญธรรมนั่นคือบารมีธรรมนั่นคือสัจธรรมที่ เราทุกคนจะต้องสร้างสมอบรมให้เกิดให้มีขึ้นภายในจิตของพวกเราทุกคน ญาติโยมพุทธบริษัททั้งหลายการแสวงหาใดๆบนโลกใบนี้ก็มีมากในการแสวงหา การแสวงหาทรัพย์การแสวงหามิตรการแสวงหาอำนาจการแสวงหาชัยชนะ ทั้งปวงทั้งหลายเหล่านี้ย่อมมีอำนาจแห่งจิตย่อมมีพลังแห่งจิตจึงจะชนะได้ แต่องค์สมเด็จพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านจึงตรัสถึงการแสวงหาความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่นั้นก็คือแสวงหาความสงบภายในจิต คือการแสวงหาความสงบภายในจิตคือการแสวงหาความสงบในธรรมชาติ เวลานี้เราอยู่ในธรรมชาติที่ญาติโยมไหนที่มีความประสงค์ที่จะ ค้นหาความสงบจริงๆภายในจิตของตนเองรวมกับธรรมชาติในจิตของเราอย่างมั่นคงแน่นอนแล้ว จิตของเราก็จะ เข้าถึงความสงบอย่างแท้จริง เมื่อจิตของเราเข้าถึงความสงบที่แท้จริงแล้วนั่นคือเป้าหมายของความสำเร็จของชีวิต นั่นคือเป้าหมายของความสำเร็จในชีวิตเรา นั่นคือเป้าหมายความสำเร็จในธรรม นั่นคือเป้าหมายความสำเร็จที่จะรู้เท่ากับธรรมชาติที่มีอยู่ประจำโลก ญาติโยมพุทธบริษัททั้งหลายทุกครั้งถ้าเรามีอำนาจภายในจิตเรา สามารถควบคุมความสงบได้ สามารถสร้างจิตให้มีเมตตาได้ สามารถสร้างจิตให้รู้เหตุรู้ผลได้ ปัญหาต่างๆทั้งความคิดและ เราไม่คิดมันก็จะดับลงไปเองโดยธรรมชาติ ธรรมชาติของมนุษย์นั้นมีดับอยู่สามอย่าง ดับจากการควบคุม ดับจากความสงบ แล้วก็ดับจากการปล่อยวาง ดับจากการควบคุมนั้นก็เป็นสงบชั่วครั้งชั่วคราวที่เราควบคุม ดับจากการ ปล่อยวางนั้นก็ ดับจากการรู้เท่าทันทั้งต่างทั้งหมดทั้งปวงเหล่านี้ นี่ก็คือปัญหาวิธีการดับความทุกข์ ก้อนหินก้อนเล็กก้อนใหญ่ทุกก้อนทั้งหมดถ้ามันวางอยู่ของมันเฉยๆเราไม่ได้ไปยกมันมันก็เราก็ไม่รู้สึกหนักอะไร แต่ถ้าเราคิดไปยกมันเมื่อไหร่แล้วเราก็จะหนักเมื่อนั้น เสียงก็ดีการเห็นก็ดีการได้ยินก็ดีความคิดก็ดีถ้าเราไม่ต่อต้านเราไม่ยึดติดว่าชอบชังในสิ่งนั้นเสียงมันก็ดับไปเองโดยธรรมชาติเหมือนก้อนหินที่มันอยู่ของมันเราไม่ได้ไปยกมันมันก็ไม่หนักอะไรนี่ก็คือธรรมชาติส่วนหนึ่งที่มนุษย์เราทุกคนควรจะเรียนรู้ มีญาติโยมบางคนพูดว่าหนักใจทุกข์ใจกลุ้มใจ แต่จริงๆแล้วสภาวะของใจสภาวะของธรรมชาติใจนั้น มันไม่ได้หนักอะไรมันอยู่เกิดดับของมันอย่างนั้น แต่ความรู้สึกความต่อต้านความแบกภาระนั้นก็ไม่รู้จะพูดว่ายังไงก็เลยพูดว่าหนักใจ มีปัญหาที่ไม่ได้ดังใจนึกเรียกว่าหนักใจ มีปัญหาที่ได้ดังใจนึกทั้งหมดก็เรียกว่าสบายใจภูมิใจสุขใจความสงบจิตความภูมิใจความสบายใจความสงบใจนั้น บางทีมันเกิดขึ้นเองกับธรรมชาติความสงบบางทีมันก็เกิดขึ้นจากการฝึก ความสงบบางทีก็มีธรรมชาติชวนให้เราปล่อยวางแล้วเราก็สงบเอง หลวงพ่อถือว่าการเดินข้ามระหว่างต้นไม้สองต้นไปสู่ฝั่งนู้นก็ถือว่าไปสู่มิติหนึ่งของจิต ไปสู่ไปสู่มิติหนึ่งของบุญบารมีไปสู่มิติหนึ่งของการตัดวิบากกรรมจึงเรียกว่าหุบสะเดาะเคราะห์จึงเรียกว่าหุบ สวรรค์เพราะเป็นสถานที่สำหรับเปลี่ยนความวุ่นวายไปสู่ความสงบ เมื่อความวุ่นวายอยู่ฝั่งนี้เดินข้ามไปฝั่งนู้นแล้วก็จะสงบจิตใจจะมีความสงบสุขได้ ดังนั้นขอความเจริญรุ่งเรืองในธรรมขอความสำเร็จในธรรมขอความสงบในจิตใจทั้งหลายจงบังเกิดมีแด่บุคคลผู้รู้เท่าทันกับธรรมชาติรู้เท่าเข้าใจชัดกับธรรมชาติธรรมชาตินี้เองคือสิ่งที่เป็นอัศจรรย์ ธรรมชาตินี้เองคือสิ่งที่ล้ำค่าที่สุดในชีวิตของคนทุกคน ขอความสุขความเจริญจงบังเกิดมีแก่พุทธบริษัทผู้มีโอกาสผ่านมาฝึกหัดปฏิบัติธรรมอย่างหุบสวรรค์นี้ทุกคนทุกท่าน เจริญพร